สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน พฤหัสบดีที่ 4 กันยายนนะครับ ซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลทีมชาติเข้มข้นน่าติดตามหลากหลายทวีปนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้และยุโรปนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคง ปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกเราไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นเกมที่ไม่มีความหมายต่อการเข้ารอบแล้วระหว่างบราซิลเปิดบ้านพบชิลี ทัพเซเลเซาเข้ารอบแล้วนะครับฟาชิลีก็ตกรอบแล้วอย่างไรก็ตามวันนี้บราซิลของกุนซือคาโรอันเชลติได้เล่นในบ้านมีแฟนบอลคอยหนุนเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเน้นพอสมควรนะครับและโค้ชอันเช่ก็ต้องการทดสอบแท็กติกพอสมควรนะครับวันนี้มิดฟิลด์คู่กลางใช้กาเซมิโลจับคู่กับบูโน่กีมาไรโดยมีราฟินยาชูอัลเปโดและเอสเตวาลคอยปั้นเกมหน้าเป้าใช้ริชาริซอนถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับเจอกับทางชิลีนะครับซึ่งตกรอบไปแล้วและทีมชุดนี้เน้นแข้งสายเลือดใหม่เพื่อทดสอบขุมกำลังนะครับซึ่งถ้าดูจากในแง่ของศักยภาพประสบการณ์และผลงานช่วงหลังก็ต้องบอกนะครับว่าค่อนข้างแย่ต้องใช้เวลาปรับจูนกันพอสมควรนะครับวันนี้บาเยิร์นบราซิลซึ่งเริ่มดีขึ้นต่อเนื่องเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็ความมุ่งมั่นการจัดทัพเน้นมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเชื่อว่าภายใต้รูปเกมที่บราซิลเดินหน้าบุกอยู่ตลอดนะครับหากไม่ใช้โอกาสเปิดเองเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเซเลเซาจะสามารถเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์บราซิลนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่โซนยุโรปนะครับเป็นเกมระหว่างทาง ลักเซมเบิร์กเปิดบ้านพบไอร์แลนด์เหนือ ลักเซมเบิร์กฟอร์มการเล่นอาจจะไม่นิ่งนะครับแต่ในความเป็นจริงช่วง 2-3 ปีหลังสุดพวกเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากขุมกำลังนักเตะค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับอยู่ในลีกระดับ C หรือว่า B ของยุโรปนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับทางไอร์แลนด์เหนือซึ่งชื่อชั้นอาจจะดีกว่านะครับแต่ปัญหาของไอร์แลนด์เหนือก็คือผลงานเกมนอกรังที่พวกเขาแย่นะครับเกมรับมีปัญหาและเรื่องของลูกฮึดยามออกนอกรังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าจะเป็นเกมที่สูสีทันกันเป็นบอล3หน้าโจทย์เปิดมาให้ทีมเยือนบุกมาข่มบางบานนะครับเชียร์2หน้าของทางลักเซมเบิร์กเชื่อว่าดีพอจะยื้อเอา1แต้มได้เชียร์ลักเซมเบิร์กนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกที่แนะนำประจำวันพฤหัสบดีนี้นะครับเชียร์บราซิลและลักเซมเบิร์กขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ